ดาวพระจันทร์นะครับกำลังย้ายราศีนะครับเป็นราชาโชค 5 ราศีดวงดีขึ้น 2 เท่าเฮงเฮงรวยรวยนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกราศีเลยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมขอฝากนิดนึงนะครับก็ใครอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับคุณจะได้วอลเปเปอร์เลือกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทนะครับแล้วก็ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับก็ดาวพระจันทร์นะครับจะโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ใครเกิด 5 ราศีนี้ดวงดี 2 เท่านะครับเริ่มจากราศีแรกคือคนเกิดราศีกันนะครับคนเกิดราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภทำมาค้าขึ้นทำมาค้าดีนะครับมี เมตตามหานิยมนะครับมีเสน่ห์นะครับก็เรียกได้ว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่กับใครก็มักจะดีนะครับพระจันทร์เนี่ย โคจรสวยๆเนี่ยมีเมตตามหานิยมคาถาเสริมดวงก็คือณเมตตานะครับสวดสั้นๆ3คำไม่ต้องเยอะนะครับชีวิตดีได้ด้วยณเมตตานะครับแต่จิตต้องสงบนะครับบอกตลอดจิตต้องสงบไม่สงบพูดยากนะครับแล้วก็อีกราศีหนึ่งนะครับก็คือคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับใครเกิดราศีสิงห์นะครับดวงชะตามีเกณฑ์ได้รับเงินรับทรัพย์มีรายได้พิเศษนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับก็ใครเกิดราศีสิงห์ก็ยินดีด้วยนะครับราศีที่3นะครับ คือคนเกิดราศีพิจิกนะครับใครเกิดราศีพิจิกเนี่ยดาวพระจันทร์เนี่ยได้2ตำแหน่งเลยตำแหน่งแรกคือเป็นราชาโชคอยู่แล้วนะครับตำแหน่งที่2คือปทุมเกณฑ์นะครับปทุมเกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่สูงมากๆในโหราศาสตร์ไทยนะครับเรียกได้ว่าจะเด่นดังจะโดดเด่นจะรุ่งโรจน์นะครับช่วงที่ดาวพระจันทร์โคจรเป็นราชาโชคเนี่ยทำคอนเทนต์ทำงานให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะถูกชมได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานนะครับคนที่ค้าขายคนที่ทำมาหากินก็ดีนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีพิจิกเร่งขยันแล้วจะดีกับตัวท่านนะครับราศีที่4คือคนเกิดราศีธนูนะครับคนที่เกิดในราศีธนูนะครับดวงชะตาเนี่ยถือว่าจะเข้มแข็งขึ้นการงานดีนะครับการเจรจาอะไรให้รีบเจรจารีบตกลงผลประโยชน์ตกลงผลลัพธ์กันให้ได้แล้วจะดีกับคนเกิดราศีธนูนะครับแล้วก็ราศีที่5ครับคือคนที่เกิดราศีมังกรนะครับ ใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์สูงนะครับที่จะโด่งดังได้รับการยอมรับประสบความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงมี โอกาสที่จะปรับปรุงคอนเทนต์พัฒนาคอนเทนต์แล้วดีนะครับใครที่เกิด 5 ราศีต่อไปเนี้ยเรียกได้ว่าช่วงที่พระจันทร์ย้ายเป็นราชาโชคนะครับดวงดีมากนะครับแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ 2 วันครึ่งแน่นอนถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำอาจจะรู้สึกเฮ้ยไม่เห็นต่างอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยเนี่ยอาจจะเห็นความต่างนิดนึงนะครับถ้าเป็นคนที่ทำออนไลน์ฟรีแลนซ์ยิ่งเห็นความต่างเข้าไปใหญ่หรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเนี่ย2 วันครึ่งเนี่ยโอ้โหหลายล้านนะฮะดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าฐานะเราแล้วก็ดวงเดิมของเราด้วยอันนี้ดูจรคร่าวๆคร่าวๆนะครับก็สุดท้ายก็ต้องเทียบดวงเดิมด้วยโอเคก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับสวัสดีครับ